สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูสุริรัตน์ฝ่ายพลแสน ครูแท็ดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องอักษรสามหมู่ มาดูกันนะคะว่าอักษรสามหมู่มีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย
ไตรยางศ์คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัว ออกเป็น สาม ส่วน ซึ่งเรียกว่าอักษรสามหมู่ ประกอบด้วย อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ อักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัว เทคนิคการจำ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน มาดูนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง ผอผึ้ง ฝอฝา ทอถุง ทอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ สอศาลา สอฤาษี หอหีบ ชอชิง อักษรกลาง มี เก้า ตัว เทคนิคการจำนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง มีพยัญชนะอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ดอชฎา ตอเต่า ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ อย่าลืมทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัว อักษรต่ำแบ่งเป็นสองประเภท ได้แก่อักษรต่ำเดี่ยว และก็อักษรต่ำคู่นะคะ มาดูกัน อักษรต่ำเดี่ยว เทคนิคการจำ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก มีพยัญชนะอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และลอลิงค่ะ อย่าลืมทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อักษรต่ำคู่ เทคนิคการจำ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ พยัญชนะตัวอะไรบ้าง มาดูค่ะคะ พอพาน พอสำเภา คอควาย คอคน คอระฆัง ฟอฟัน ทอทหาร ทอทง ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า ซอโซ่ ชอช้าง ชอเชอ ฮอนกฮูก ช่วงทดสอบความรู้ กอไก่อยู่ในอักษรใด ตอบ อักษรกลาง งองูอยู่ในอักษรใด ตอบ อักษรต่ำเดียวนั่นเอง สอเสืออยู่ในอักษรใดคะ ตอบ อักษรสูงค่ะ ทอทหารอยู่ในอักษรใดคะ ตอบ อักษรต่ำคู่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จำอักษรสามหมู่ได้ไหม ว่ามีตัวอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้อย่าลืมทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ